วันนี้พามาดูตัว อัลติส 1.6G ค่ะพี่ คันนี้เปลี่ยนฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครนะคะที่มีแผนอยากจะออกรถนะพี่ แนะนำเลยค่ะมาหามี่ได้เลยนะ บอกเลยนะคะว่าออกรถง่ายนะคะ เงื่อนไขน้อยนะพี่ต้องที่นี่เลยค่ะหนูมีแบงค์รองรับให้พี่มากกว่า 10 แบงค์อีกนะคะ พี่ๆท่านใดที่มีแผนอยากจะออกรถนะพี่ แนะนำเลยค่ะ ต้องรีบมาหามี่นะคะ ไม่ว่าจะแม่บ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นรปภนะคะ พี่หรือว่าอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะหนูขอเงินเดือน18,000 up นะคะ ขอเอกสารครบ มีสลิปเงินเดือนนะคะ มีทุกอย่างให้หนูดูครบก็สามารถมีรถขับได้แล้วนะพี่ใครที่สนใจนะคะ รีบ inbox เข้ามาได้เลยนะก่อนจะไปดูภายในกันนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วไปค่ะเดี๋ยวมีพาพี่ๆไปดูภายในกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมี่พามาดูตัวอัลติสนะคะ 1.6G ค่ะพี่ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยโคตรคุ้มนะคะ เพราะว่าคันนี้มี่เปลี่ยนฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่มีแผนอยากจะออกรถ ไม่ว่าจะอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถออกได้นะคะ ขอแค่มีใบรับรองเงินเดือนให้หนูดูแบบชัดเจนนะคะ ขอเงินเดือน18,000ขึ้นไปนะคะพี่ ใครนะคะที่สนใจไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ แต่ใครสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่มีแบงค์รองรับให้พี่ๆมากกว่า 10 แบงค์อีกนะคะ บอกเลยค่ะว่าเงื่อนไขน้อยนะคะ อนุมัติไวแน่นอนนะ บอกเลยนะคะว่าเชื่อใจได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเพชรยนต์นะคะ เปิดมา 25 ปีจะเข้าย่าง 26 ปีแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่มีแผนอยากจะออกรถนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะไว้ใจที่ไหนไว้ใจที่นี่ได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ ตอนนี้เปิดมาทั้งหมด 3 สาขาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้สาขาที่มี่อยู่นะคะ เป็นสาขาสุวินทวงศ์ 46 เลยนะคะ โอเค ก่อนเราจะไปเริ่มคลิปนะคะ กับภายในตัวรถกับนอกตัวรถนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับตัว อัลติส 1.6G คันนี้นะคะ ด้านหน้าจะได้มาเป็นไฟ LED Projector เรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวด้านหน้านะคะ จะได้มาเป็นไฟ LED Projector นะคะ ตัวรถจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะพี่นะคะ เรามาดูที่ปียางกันเลยดีกว่า คันนี้นะคะเป็นปียาง 2023 คันนี้นะคะได้ปียาง 2023 มานะคะพี่ แล้วก็ด้านในนะคะ ตัวโช้คได้มาเป็นตัวโช้คเดิมๆเลยนะ ขนาดยางนะคะ 205/55 R16 นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากเปลี่ยนยางนะคะ หรือว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่อยู่แถบน้ำท่วมอ่ะพี่ที่ตอนนี้เขากำลังมีประเด็นกันอยู่เนาะ ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะ ส่งรถสไลด์ฟรีเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ๆไม่สะดวกมารับรถนะคะ หนูมีบริการรถสไลด์ฟรีเปลี่ยนยางให้อีก 4 เส้นนะคะ เป็นยางใหม่เลยนะ ต่อมานะคะคันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวให้ด้านข้างตัวรถเรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าถามว่าทำไมต้องยัดกระดาษชู่นะคะ ก็คือ คันนี้นะคะ เปลี่ยนฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะ ได้กระจกมาเป็นของโตโยต้าแท้นะคะ ตัวด้ามจับนะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะพี่สำหรับตัวด้านในคันนี้นะคะ จะได้มาเป็นตัวเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้เลย นะคะ จะได้มาเป็นตัวเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวน็อตนะคะพี่ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทั้งตัวด้านบนและ ตัวด้านล่างเลยนะคะแผ่นเพนมีเห็นค่ะตัวรถนะคะเป็นปี 2020 ค่ะพี่ ตัวรถนะคะได้มาเป็นปี 2020 นะ สำหรับตัวบอดี้ด้านข้างนะคะ จะได้เป็นสีดำแบบนี้เลย มีลำโพงมีอะไรให้นะคะ ต่อมานะคะตัวด้านหลังค่ะพี่ นะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆเลยนะคะ ช่องใส่เอกสารมีให้นะคะแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับด้านท้ายรถนะคะ มีโลโก้ออติสให้เรียบร้อยนะคะ ทะเบียนได้มาเป็น 9กไก่ฮนกฮูก6137 นะคะพี่ เดี๋ยวมีเปิดท้ายรถให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวน็อตกันก่อนเลยนะคะ ต่อมานะคะตัวน็อต ฝั่งคนนั่งนะคะ ไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวมี่มาสอนวิธีการดูนะคะ ว่ารถจมน้ำหรือเปล่าดูยังไงนะคะ ดูได้ที่แป้นคันเร่งเลย ถ้าสมมุติว่ารถจมน้ำมานะคะ แปลว่าแป้นคันเร่งจะต้องมี แป้นคันเร่งนะคะ จะต้องมีรอยสนิมนะคะ พี่มีรอยสนิมแน่นอนนะ ต่อมานะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ด้านหลังนะคะ ได้มากว้างๆแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังจะได้มาเป็นยางอะไหล่แบบนี้เลยนะคะ แม่ลงแม่แรงมีให้ครบๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะ เป็นตัวซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ค่ะพี่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะมีพี่ๆเห็นเลยมีจะแจ้งทุกคลิปนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าตัวซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่เงี้ย ไม่ใช่ สีดำไม่ใช่สีเปลือกไข่แต่เป็นสีดำหรือสีเทานะพี่แปลว่ารถเคยชนมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเดิมๆ จะได้เป็นตัวสี เปลือกไข่มาแบบนี้นะคะ แบบที่มีให้เห็น เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องรถกันดีกว่า เดี๋ยวมีให้ดูตัวเครื่องรถ สำหรับตัวเครื่องรถนะคะ พี่ให้ดูตัวน็อตก่อนเลย นะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลยนะคะสำหรับตัวน็อตด้านข้างแก้มนะคะ พี่เดี๋ยวไล่ให้ดูช้าๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไล่ให้ดูช้าๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่ารถมีชนมาตัวน็อตไม่เหลืออะไรแล้วพี่หนูพูดได้เลยนะคะ ตัวสปอร์ตเม็ดอาร์นะคะ มีข้างถังให้เห็นเลยสำหรับตัวแบตเตอรี่นะคะไม่มีเปลี่ยนให้มีวัดซีซีให้นะคะ ที่ไทยพัฒน์เลยนะคะ ไทยพัฒน์จะอยู่ทางด้านนี้ นะคะ ไทยพัฒน์ก็เกี่ยวกับน้ำยางน้ำมันเครื่องน้ำมันยาง ขออภัยค่ะเกี่ยวกับยางน้ำมันเครื่องช่วงล่างเบรกตั้งศูนย์อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่องของเหลวนะคะ มีถ่ายให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ มีเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะมีเช็ครถทั้งหมด 274 จุดนะคะ บอกเลยว่าเช็คทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะคะ ไม่มีแบบว่า ไม่มีแน่นอนนะคะ มากักว่าตรงนี้ไม่เช็คตรงนั้นไม่เช็คนะ เช็คยันไส้ในของรถเลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆนะคะ ตรวจเจอ รถนะคะที่จมน้ำชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้นะคะ ทางมี่นะคะ รับซื้อคืน 100% แน่นอนนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมี่ให้ดูตัวภายในตัวรถสำหรับตัว อัลติส 1.6G คันนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ด้วยนะ ใครไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะพี่คันนี้เลย นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 171,619 โลนะคะ คันนี้มาในราคา 429,000 นะคะพี่ กับเลขไมล์เพียงแค่ 171,000 โล เลขไมล์อาจจะดูเยอะนะพี่ แต่ ขับได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยได้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะคะพี่ แล้วก็กระจกออโต้1บานค่ะ กระจกนะคะ จะได้เป็นตัวพับปรับไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ เลื่อนได้ปกติไม่มีปัญหาเดี๋ยวมี่ทำให้ดู ตัวเกียร์นะคะเข้าได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ตัวเบรกมือได้มาเป็นเบรกมือแบบดึงนะคะ แล้วก็ตัวกุญแจรถนะพี่ ถ้าสมมติว่าดับรถอยู่เงี้ย แล้วจะเปิดรถ อยากเปิดท้ายรถถือของมาจะใส่อะไรอย่างเงี้ย กดด้านท้ายได้เลยนะคะ จะเปิดให้อัตโนมัติไม่ต้องอ้อมมาเปิดฝั่งนี้ นะคะสำหรับตัวนี้จะได้มาเป็นตัววิทยุค่ะพี่ แล้วก็ ตัวแอร์นะคะสำหรับตัวนี้จะได้มาเป็นแอร์ออโต้นะคะ พี่ปรับอุณหภูมิปรับอะไรได้หมดเลยนะ ปรับอุณหภูมิปรับอะไรได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้เปลี่ยนฟิล์มมาแล้วนะพี่ให้ดูเลยนะคะ เปลี่ยนฟิล์มมาเรียบร้อยนะคะ ทุกคันนะคะมีเปลี่ยนฟิล์มให้เปลี่ยนอะไรให้หมดเลยเนาะ แล้วก็เรื่องเอกสารพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวทางมี่จะเป็นคนดูแลจัดการเรื่องนี้ให้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ บอกเลยว่ารองรับสรีระได้ดีมากนะคะ พี่ๆนุ่มมากๆเลยนะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากมีรถอัลติสขับเดี๋ยวหนูให้ดูหน้าดีกว่าเดี๋ยวพี่ๆเบื่อ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะมีอัลติสขับนะมีของเงินเดือน 18,000 อัพขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรปภ.นะคะ แม่บ้านพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่า เปิดร้านขายของเปิดร้านอาหารนู่นนี่นั่นก็ตามนะคะ สามารถขอแค่มีอาชีพแบบพี่สามารถออกรถได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า มีเอกสารครบนะคะ มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ มีสลิปมีอะไรต่างๆนานานะคะ ก็สามารถออกรถได้นะพี่ขอแค่เอกสารครบทุกอย่างครบนะคะ มีทุกอย่างให้มีดูชัดเจน หนูบอกเลยว่าออกรถได้แน่นอนนะคะ อาจจะไม่ได้สวยนะ แต่แบบว่าไม่อยากให้พี่ๆเบื่อกันนะคะ ก็เลยอยากให้เห็นหน้าบ้างเนาะ หนูนะคะเป็นพนักงานแบบว่าเป็นเซลล์นะ ไม่ได้เป็นนายหน้าหรืออะไรนะคะ เป็นพนักงานขายเนาะ ไม่ได้เป็นแบบว่านายหน้าโน่นนี่นั่นเนาะ อันนี้ก็คือมี่บอกพี่ๆตรงๆเลยนะคะ ว่าตัวรถไม่มีการจมน้ำชนหนักมาพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ทางเพชรยนต์นะคะ เป็นสภาพรถเกรด A ทั้งหมดเลยแน่นอนนะคะ 100% เนาะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ว่าพี่ๆไปตรวจเจอนะ มี่รับซื้อคืนทุกกรณีแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะออกรถนะคะ ทักด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวมี่ทิ้งเบอร์ทิ้ง ID ไว้ให้นะคะ แล้วก็ ใครนะคะที่อยากจะออกรถมือสองนะคะ แต่ไม่รู้จะไว้ใจที่ไหนนะพี่แนะนำให้ไว้ใจที่เพชรยนต์เลยนะคะ เพราะว่า เปิดมา 25 ปีจะเข้าย่าง 26 ปีแล้วพี่หนูบอกเลยว่าไว้ใจได้แน่นอนนะคะสำหรับตัวรถนะคะมี่ให้ดูรอบรถแล้วเนาะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ย้ำว่าถ้าเก็บสี <coughs> ขออภัยค่ะย้ำว่าถ้าเก็บสีมีแน่นอนพี่มันมีเศษหินเศษอะไรกระเด็นอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจะลาพี่ๆไปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วมี่ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันต่อไปนะคะมี่จะเอาคันไหนมาให้พี่ๆดูว่าเด็ดแค่ไหนนะคะ โอเค ขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ